ไปที่นี่กันเถอะ เรื่องที่ฉันพูดไปซะ
กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload มีศูนย์เล็งระยะไกล
มีกล่องพยาบาลตรง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มี Phoenix Kit ตรงนี้
ไม่เป็นไร
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มิรามี Sentinel ตรง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ultimate พร้อมแล้ว
กำลังพุ่งไป
มีกระสุน sniper ตรงนี้ ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว ได้เวลาไปแล้ว
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
อีก1 นาที วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
กำลังยิงต่อสู้ฉันถูกน็อกฉันถูกทิ้งฉันไว้ที่นี่ให้ตายเถอะ ฉันถูกน็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
ได้เวลาไปแล้ว
ขอ1 วินาทีเราทำได้ มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล 3 มีเวลา
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload
รอสักครู่ กำลังรักษา
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
อีก10 วินาทีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ultimate พร้อมแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
กำลังถูกยิงใส่ ฉันกำลังชาร์จเกราะ ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังขว้างอัลสตาร์
ฉันถูกล็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ทางนั้นไปกันเถอะศัตรู ทางนั้นไปกันเถอะ
ต้องไปให้เร็วกว่านี้ มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ ศัตรูกำลังมองคุณอยู่ ฉันถูกน็อกฉันต้องการความช่วยเหลือ
มิรากรานาดา กำลังชาร์จเกราะของฉัน เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เจอศัตรู
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
กำลัง reload
นั่น
ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่ คุณโชคดีแล้วที่ฉันชอบคุณ
ขอบคุณนะ ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนไปที่นี่กันเถอะ ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง
ได้เวลาไปแล้ว
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล 3
กำลังขว้างฐานกระโดด
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ชีวิตยังไม่ทอดทิ้งฉันไป
โอ้ดูสิมีคนเต็มเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ลุยไปแล้ว
ศัตรูอยู่ตรงนี้
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา กำลัง reload มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload เจอศัตรู
ลุยไปแล้ว พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้ามีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้พร้อมแล้ว วางฐานกระโดดแล้ว กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
อีกทีมกำลังโจมตี มีสมาธิล่ะ
ได้เวลาไปแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กระโดดผ่านมิติว่าง
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้วางฐานกระโดดแล้ว กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ได้เวลาไปแล้ว
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้วกำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า ต้องไปให้เร็วกว่านี้ มิรากรานาดา ได้เวลาไปแล้ว ระเบิดเธอไหม
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกจัดการแล้ว
ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้วเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังขว้างฐานกระโดด
กำลังรักษา ยังคอยระวังรอบๆอยู่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้ ได้เวลาไปแล้ว เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังถูกยิงใส่ ระเบิดมือ กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
ระเบิดเธอไหม
อีก1 นาที วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
เปิดใช้ Phase Chamber
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้วนั่น
ไอ้ก็นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้ เลเวล 3
ยูเตเมมีหมวกตรงนี้เลเวลกำลังขว้างฐานกระโดด
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้ เลเวล 3
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เราอยู่ใกล้ๆวง safe zone เหลือ
เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีกล่องพยาบาลตรงนี้
อีก10 วินาที วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มี care package กำลังส่งมา
Ultimate พร้อมแล้ว
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังกดปุ่มดีดตัว ได้เวลาไปแล้ว
ศัตรู ศัตรู กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังถูกยิงใส่ กำลังเข้าสถานะเฟส ในแผนที่โชว์ว่าเราอยู่กระจายห่างกันมาก
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
กำลังรักษา ยังคอยระวังรอบๆอยู่ ฉันกำลัง
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดกำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload
คุณคิดว่า
มีหมวกตรงนี้ เลเวล3
ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
ตามอุโมงค์มากระโดดผ่านมิติว่าง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลังใช้ยารักษาเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
คำเตือน
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
วง safe zone กำลังขยับ
คอยระวังให้ดี
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload ไปที่นี่กันเถอะ
กำลังเข้าสถานะเฟส
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวล3มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังจะเข้าสถานะเฟส
เราไปดูตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้กำลังพุ่งไปข้างหน้า
รอบที่ 4 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ศัตรูอยู่ ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ต้องไปให้เร็วกว่านี้กำลัง reload มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังยิงต่อสู้ ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
กำลังถูกยิงใส่ คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
ศัตรูมีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
ลูกระเบิดไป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 
ฉันถูกน็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ศัตรู ศัตรู
เจอศัตรู พบศัตรู
ศัตรู ศัตรู
ระเบิดเธอไหม
ฉันถูกน็อก
ultimate พร้อมแล้วประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว กำลังยิงต่อสู้ พี่คาเทมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา โอ้โหมันดีดีจริงๆ กำลัง reload โอ้โหมันดีดีจริงๆ กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลัง reload ลูกระเบิดไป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 
มี care package กำลังส่งมา
อีกทีมกับ
กำลัง reload อย่าเพิ่งชะลอตอนนี้เหลือแค่2ทีมเท่านั้น2ทีมสุดท้ายนี่แหละคือสไตล์เรา ต้องไปให้เร็วกว่านี้
รอบที่ 5เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ultimate พร้อมแล้ว กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้โอ้โหมันดีดีจริงๆ พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ด้วยได้โปรด
Come
ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว พวกเขายิงใส่
Bongga.